阿弥
ที่เรามาทำที่สวนน้ำใจเนี่ยเพราะว่าในสาขาที่เราทำอยู่แล้วตามจุดต่างๆนะทั้งในกรุงเทพทั้งต่างประเทศเนี่ยเป็นที่เข้าถึงกันพอสมควรนะในในประชาชนที่อยู่ใกล้ในละแวกนั้นแต่ในส่วนบริเวณสวนน้ำใจเนี่ยจะเป็นใจกลางของกรุงเทพเนี่ยยังไม่มีองค์กรของกองทัพธรรมเรามูลนิธิแพทย์วิธรรมเราหรือพรรคสัมมาธิปไตยเราเนี่ยนะยังไม่ได้มีการจัดงานกันในละแวกนี้ซึ่งเท่าที่เราได้เก็บข้อมูลเนี่ยพี่น้องที่อยู่รอบๆหรืออยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ยนะก็มีความสนใจ นะในเรื่องของกสิกรรมไร้สารพิษในเรื่องของอาหารมังอาหารเจอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็มีความสนใจอยู่เราก็มีความเห็นว่าเออถ้าเรามาทำที่ตรงนี้อีกที่นึงเนี่ยก็จะเอื้อให้พี่น้องที่อยู่บริเวณนี้หรือรอบๆหรือที่สะดวกมาตรงนี้เนี่ยได้มานะร่วมกิจกรรมงานเจกันนะมันก็จะเป็นเอื้อให้พี่น้องเรานั้นได้ร่วมบำเพ็ญกุศลนะเจริญเมตตาในงานเจกันมากขึ้น